สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเกมผีอินดี้สยองขวัญเป็นตัว demo มาเล่นให้ดูอีกเช่นเคยนะ ขอฝากข่าวนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนจะเล่นเกม อย่าลืมแวะไปที่แฟนเพจของนัทปิ่นโตบ้างนะครับ Nutpinto Channel เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดไลค์เลย เดี๋ยวนี้เขาไลฟ์ทุกวันจริงๆ ช่วงสองทุ่มครึ่งไอ้ที่ดูกันอยู่ใน YouTube ตอนนี้คือไลฟ์ไปนานแล้วไลฟ์ไปล่วงหน้าหลายวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากดูสดๆเนี่ยแวะไปที่แฟนเพจได้ แต่ถ้าอยากดูเป็นคลิปใน YouTube ก็ดูที่นี่ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค รักกันเหมือนเดิมทุกคนเลย อุ้งอุ้งวันนี้เกมที่จะเล่นชื่อว่า Twin Soul นะครับ วิญญาณแฝดนี่ แต่เรื่องราวของเกมนี้มันเกิดขึ้นในยุคหลังเขาเรียกอะไร สงครามโซเวียต เรื่องราวของเด็กกำพร้าสองคนที่ถูกคุณป้าคนหนึ่งเลี้ยงมา เด็กสองคนนี้ก็โตไปในทิศทางที่ต่างกัน คนหนึงไปเป็นตำรวจไปเป็นกัปตัน อีกคนนึงไปเป็นวิศวกร แต่ปรากฏว่าวิศวกรเนี่ยติดคุกนะครับ เพราะว่าไปทำให้เกิดอุบัติเหตุบางอย่าง ที่นั่นแหละร้ายแรงเกินไป แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณป้าที่เลี้ยงดูเด็กทั้งสองคนนี้มาก็ตายครับ ทั้งสองคนเลยต้องกลับมายังอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เพื่อมาค้นพบอะไรบางอย่างที่น่าสยองขวัญจริง ๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามกันได้ในเกม Twin Soul ครับ พร้อมแล้วลุย New Game ย้ำว่าเกมนี้อยู่ในช่วง demo เท่านั้นนะครับ อ่า ขยับได้แล้ว ใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการเดิน เกมนี้เนี่ยใช้ Unreal Engine โฟร์ ในการสร้าง เพราะฉะนั้นเรื่องกราฟิกบอกได้เลยว่าแหลมอย่างแน่นอน ภาษาเป็นภาษารัสเซียอ่านไม่ออก
Oh man, I
เรา โอหนักเลยครับแต่พูดภาษาอังกฤษนะครับเขาบอกว่าฉันคงไปไม่ได้แต่ลิฟต์น่าจะไปได้นะ
to
ต้องหาลิฟต์แล้วล่ะ กูเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมนะ หนักแล้ว ถ้ามันไม่มีเปลี่ยนภาษาเนี่ย ไม่มีครับ จริงด้วย คือมันพูดอังกฤษเสียงอังกฤษแต่ซับไตเติลเป็นรัสเซีย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมพยายามฟังแล้วเดี๋ยวแปลให้แล้วกัน ต้องหาลิฟต์เหรอ ขอเดินไปเช็คด้านล่างก่อนครับ
I don't need to go outside right now.
ฉันยังไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกตอนนี้ โอเค ข้างล่างตันครับ หมายความว่าเราต้องเช็ค ที่นี่สินะ กดออดได้ปะปิงปอง มีใครอยู่ไหมครับ นี่ใช่ลิฟต์ปะนานี้เนี่ย มีเลือด มีกลิ่นแมงวัน เข้าไม่ได้ครับ อะไรวะ ตรงนี้มีถังขยะครับ เน่ามาก เสียงแมงวันแม่งสเตอริโอมากไอ้เหี้ย ฉันไม่เห็นประโยชน์ของการมาที่นี่นะ ตรงถังขยะเนี่ย โอเค งั้นไปต่อหาลิฟต์ นี่ไง ทำไมมันโทรมจังวะที่เนี่ย เขียนว่าอะไรอ่ะ
Okay, so I need to get to the fourth floor.
โอเคฉันต้องไปที่ชั้นสี่ ลิฟต์ตัวนี้พังเหรอ แล้วปุ่มลิฟต์อยู่ไหนนี่ไง อึ๊บ กดแล้วครับ รอลิฟต์มาแป๊บ ไม่มีใครเลยเหรอวะ มันมีเสียงฮัมฮัมอะไรอยู่ในรอบๆละแวกนี้นะครับแต่ว่าไม่เห็นตัวว่ะ มาแล้วครับ ภาพเนี่ยมันอาจจะโยกโยกนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองดูว่าปรับอะไรได้ไหมผมกลัวคนดูมึนนะครับกลัวอ้วกไม่ใช่หรอกน่าจะไม่มีว่ะถ้าใครเกิดอาการเมาระหว่างที่ดูก็ ผมจะพยายามโยกเมาส์ช้าๆแล้วกันนะครับโอเคป่ะ เมื่อกี้ลิฟต์มาแล้วกูก็ไม่เข้าอ่ะเข้ามาแล้วนี่หน้าตาของตัวละครครับ หน้าบึ้งเชีย เราต้องไปที่ชั้นสี่ ไปหาคุณป้า ที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กอ่ะ มีแผ่นพับอะไรเต็มไปหมดครับแถวนี้ ส่วนใหญ่เป็นเครื่องสำอางแล้วก็ นั่นซูชิเหรอ หันมาดูหน้าตัวเองในกระจก dark จริง เกมมีความแหลกเล็กน้อยนะครับ ยังไม่ลื่นเท่าไหร่ แล้ว อันนี้เหมือนจะมีทางไปต่อแต่ยังเปิดไม่ได้แล้วก็ห้องคุณป้า
I don't live here. I live in room four eighteen.
ฉันไม่อยู่ที่นี่ฉันอยู่ห้องสี่หนึ่งแปดต่างหากล่ะ สี่หนึ่งแปดนะ ทางนั้นปะวะ
Closed and locked.
ห้องนี้ปิดแล้วก็ถูกล็อกไว้ด้วย สี่หนึ่งแปด มุมกล้องแม่งแบบเป็นมุมสายตาจริงๆ สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งห้ามีอะไรเขียนอยู่ด้วย อ่ะ
I don't live here. I live in room four eighteen.
สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ดและ นี่ใช่ไหมสี่หนึ่งแปดห้องเราครับ ไป คุณป้าครับกลับบ้านเออลืมไปป้าตายนี่หว่ากูจะเรียกทำไมวะเนี่ย ป้าตายไปแล้ว แต่เราต้องกลับมา ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่อพาร์ตเมนต์ของคุณป้าเราคุณป้าเราถูกฆาตกรรมนะครับ เช็คทีละห้องเลย อ้าวทำไมมีคอมพิวเตอร์เปิดอยู่อ่ะเปิดไฟสิ ตรงนี้นะครับมีอีเมล อะไรเออมีคุยกับสาวด้วยอ่ะอันนี้ที่เราอ่านอยู่คือแซมมี่แซมมี่น่าจะเป็นพี่ชายเราอีกคนหนึ่งที่ถูกเลี้ยงมาด้วยกันตอนเด็กๆนะครับ เอ่อเฮ้ย bro เฮ้ยไอ้น้องชายฉันรู้นะว่านายติดคุกมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะนายออกมาแล้วใช่ไหมแล้วนายได้ก้มเก็บสบู่บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวพี่โทรหานะเข้าใจไหมเฮ้ยไอ้หัว เอาจริงดิวะตอบพี่หน่อยดิพี่อุตส่าห์ทักมาหา มีการแซวด้วยครับว่าอยู่ในคุกโดนตุ๋ยหรือเปล่าแล้วเราก็ตอบกลับไปครับว่า dude โอ้ไอห่านี่แซวอะไรกูเนี่ยทุกวันนี้ก็มีเรื่องยุ่งพออยู่แล้วที่นี่นะไม่ต้องมากวนได้ไหมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ติดหนี้อะไรมึงเลยไปไปไกลนี่มันคุยกันแบบว่าสนิทกันมากนะครับด่ากันตลอดเลยเฮ้ยไอ้น้องพี่ไม่ได้เล่นนะเว้ยมึงติดหนี้พี่อ่ะช่วยจ่ายด้วย ช่วยจ่ายหนี้เต็มๆด้วยที่มึงติดอยู่ในคุกนะกูก็เสียเวลามานานพอแล้วพี่ยังรออยู่นะเว้ยน้องกูไม่ได้ติดหนี้อะไรมึงทั้งนั้น ลืมไปแล้วหรือไงจำไม่ได้เหรอครั้งที่แล้วกูฝากแผลไว้บนหน้ามึงครั้งสุดท้ายนั่นมันเมื่อไหร่วะกูยินดีที่จะทำให้มึงจำมันได้นะว่ากูทำแผลไว้หน้ามึงอะถ้าต้องการก็มาแต่ทางที่ดีมึงอยู่ห่างๆกูไว้ดีกว่าแล้วแซมมี่ก็ตามมาทวงหนี้อีกหรือว่าแซมมี่แซมมี่อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชายจำชื่อไม่ได้เราน่าจะชื่ออเล็กซี่แต่อันนี้เป็นเจ้าหนี้ครับเจ้าหนี้มาทวงหนี้เราก็ขู่กลับไปว่ามึงไม่ต้องมาทวงเดี๋ยวมึงก็ได้แผลกลับไปที่หน้าอีกหรอกอะไรเงี้ย โอเค บอกถึงสถานการณ์ตัวละครเราเพิ่งออกมาจากคุกแล้วก็กลับมาอยู่อพาร์ตเมนต์คุณป้า แล้วก็มีหนี้ ติดตัวมาด้วยนะครับมีเจ้าหนี้ตามทวงอยู่ชีวิตไม่ค่อยดีครับ เดินทะลุมาอีกฝั่งนึง เงยหน้าดูข้างนอกฝนตกวิวดีมาก ภาพสวยมากทางขวามือ มีอุปกรณ์การช่างอยู่ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวครับ ขยะเต็มพื้นเลย
No,
สม
I do not feel like eating.
อืมแล้ว
It's empty.
ให้กูมาทำอะไรในบ้านวะเนี่ย ก็ อยู่แบบชายโสดจริงๆครับเดี๋ยวก่อนนะขอดูนาฬิกาหน่อยดิเมื่อกี้เห็นแบบๆต้องเช็คเวลานิดนึงเพราะว่าเวลาจะสำคัญกับเกมแบบนี้มาก ประมาณ สิบโมงสิบนาทีครับช่วงเช้า แล้วไงอ่ะให้กูไปไหนเนี่ย ห้องน้ำ เปิดไฟได้ไหม ไม่ได้อาบน้ำได้ไหมไม่ได้ชักโครกโคตรเน่า
That took forever to get clean when I moved in.
เนี่ยครับคงต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการทำความสะอาดพวกนี้ แล้วภารกิจคือ ให้ทำอะไรนี่มันก็กลับมาข้างหน้าแล้วนะต้องการอะไรล่ะครับถ้างั้น สิ่งที่เราทำได้ในบ้านนี้ก็เหมือนจะหมดแล้วนะเพราะว่าห้องนี้ก็เปิดไฟได้สองดวงเปิดคอมดูได้ด้านนอกก็ไม่มีอะไรให้ทำนะ เพราะมันเป็นแค่ระเบียง ไม่มีปุ่มอะไรให้กดไม่มีของอะไรให้หยิบ ถ้าอย่างนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือออกจากห้องนี้ไป อีกรอบนะครับ หรือไงหรือกูต้องนั่งกินข้าวเหรอ ไม่น่าได้นะครับ นาฬิกากดไม่ได้เออนี่ไง เปิดกาน้ำครับ เพื่อ ผมต้มน้ำ เดือดแล้ว ปิดครับ ปิดสิครับ เอ้ย ปิดแล้วฮะ แล้ว ชงกาแฟแดกเหรอ หรือยังไง อ้าว ต้มทำไมวะเนี่ย เกมไม่บอกใบ้อะไรเลยนะครับ อ้ามีรีโมททีวี แล้ว เปิดทีวี
Another quake was recorded on the peninsula this morning.
มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกแล้วเมื่อเช้านี้
Commerce in the region as the shaking continued for nearly an hour. Shortly after
ซึ่งการสั่นไหวนั้นแรงติดต่อกันเป็นชั่วโมง
for residents to return to their homes and businesses. They also advised anyone seeking aid to contact emergency services immediately.
ใครต้องการความช่วยเหลือให้ติดต่อเบอร์ฉุกเฉินทันที
Continue our coverage after a short word from our sponsors.
ดูโฆษณากันค่ะ เปลี่ยนช่อง อ่ะเห็นข่าวแล้วแล้วไง อ่ะเปิดทีวีทิ้งไว้อ่ะ แล้วทีวีก็ซ่าไปครับ เราก็เลยปิด อ่ะฮะ กูดูทีวีจบแล้ว แล้วไงต่อ กูกำลังวนอยู่ในห้องของตัวเอง เป็นคนงุ่นง่านที่เดิน
Oh, shit.
ห้องนู้นห้อง นี้
I forgot to take the garbage out. I better just do it now.
อ่ะ เอาขยะไปทิ้งดีกว่า นั่นไงถุงขยะ นี่มันเกมทำความสะอาดบ้านหรือเปล่านะ
Ah, there are flies everywhere.
โอ้โหแมงวันเต็มบ้านเลยอะสกปรกจริง ถ้าจำไม่ผิดถังขยะอยู่ชั้นล่างสุดนะครับ ที่เราไปเจอมา ยาวเลยจ้า อ่ะผมเอาถังขยะมาละ ผมต้องเอาไปทิ้งข้างล่างใช่ไหม
I don't have access to my garbage chute, but I can just take it down to the first floor.
เอ๊ะ ฉันไม่มีบัตรที่จะใช้ในการเปิดตู้ขยะนั่น แต่ว่าฉันแค่เอาลงไปชั้นล่างก็พอ เขาว่างั้น เอาไปกองไว้อะเหรอ เอาไปสุ่มไว้ชั้นหนึ่งก็พอเอาไปโยนโยนไว้ คนดีนี่หว่า ดูๆแล้วก็ยังไม่เห็นความสยองขวัญอะไรในเกมนี้ ยกเว้นบรรยากาศที่วังเวงแปลกๆแค่นั้นเอง ใช่ไหมพ่อหนุ่ม อืม เงียบและมืด ไปปะเนี่ย แถวนี้แหละครับถังขยะ หย่อนลงไปฮะ ครืบ
I need to wash my hands.
ต้องล้างมือซะหน่อยแล้ว ล้างมือเหรอ กูต้องล้างมือบนห้องกูไง ไอ้เหี้ยบรรยากาศมันเริ่มมี sound effect แปลกๆทำให้เรารู้สึกขนลุกขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ มันหวูหวูหวีหวีอยู่ในหูเนี่ย ใช่เหรอวะ ได้ยินป่ะ ได้ยินเสียงลม ลมหวูอ่ะเขาเรียกลมหวู อ้าวเฮียลิฟต์สั่นแผ่นดินไหวใช่ไหมเนี่ย เอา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 ชิบหายแล้ว ไม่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  ต้องกดปุ่มครับแล้วง้างลิฟต์เองครับ ขอความช่วยเหลือด้วยอ่ะผมติดในลิฟต์อ่ะ
Damn. There's no service.
แม่งเอ้ย เสือกมาพังอะไรตอนนี้เนี่ย กด F เพื่อหยิบโทรศัพท์ เปิดไฟฉายเหรอ
Hey, can anyone hear me?
มีใครได้ยินไหมครับ
Stuck.
ผมติดอยู่ในลิฟต์อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรอะ มีใครอยู่ไหมครับ
Emergency services!
เฮ้ย อะไร ไอ้เฮ้ยมึงหันเห็นหัวตัวเอง
Oh, fuck, really?
อ้าว ลิฟต์ปิดไปแล้วครับ นี่มันหล่นลงมา
This is definitely not my day.
ปะ นี่มันไม่ใช่วันของกูจริงๆนะเนี่ย ปีนเนี่ย ทำไงได้เนี่ย เอาไงดีมึง ติดอยู่ในลิฟต์ ติดอยู่ในที่มืด กดโทรศัพท์ไม่ได้แล้วนะครับ เอ้ย แล้วมึงก็ให้กูอยู่นี้อย่างเงี้ยนะ นี่มึงจะเลียวกันไหมนะ ถ้ามึงตั้งใจให้กูติดในลิฟต์จริงๆอะติดแบบติดรอคนมาช่วยอะ บั๊กปะวะเนี่ย ผมว่าบั๊กอะ บั๊กแน่เลย Restart level เอาละครับ หลังจากที่เกมมันบั๊กไปทีนึงนะครับ ในจังหวะที่ติดอยู่ในลิฟต์ตอนนี้ ผมกลับมาเล่นใหม่แล้วก็ถือถุงขยะลงมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะเอาไปทิ้งที่ด้านล่างสุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาเข้าลิฟต์อีกรอบว่าจะบั๊กอีกหรือเปล่า ถ้ามันบั๊กก็แปลว่าเกมมันก็บั๊กอะไรครับ ยังไม่พร้อมให้เล่น แต่ถ้ามันไปต่อได้ เราจะได้รู้ว่ามีเรื่องราวสยองขวัญในรอกันอยู่ที่นี่กันแน่ เอาขยะมาทิ้งแล้วครับ เรียบร้อยฮะอ่าฉันต้องล้างมือซะแล้วอะสกปรกมากเลยอะ ฉันกลัวติดเชื้อโรคนะ มีแอลกอฮอล์ล้างมือไหมนะ นี่ไงแอลกอฮอล์ล้างมือที่เขาว่าขาดตลาดกันในตอนนี้ อืม กดครับ กลับขึ้นห้องที่ชั้นสี่ไปล้างมือในห้องน้ำ ดูสิว่าจะบั๊กหรือไม่บั๊ก หน้าเหมือนคนเมายามึงอะจริง ขึ้นแล้วครับ มา ยังไงสิ แผ่นดินไหว รอบที่สอง มา สั่นแล้วครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  acting acting เชี่ยลิฟต์ค้างเหรอเนี่ย กดขอความช่วยเหลือครับ ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหมอะ ฮัลโหล
Damn.
แม่งเอ้ย
No service.
มันพังอะ กด F เพื่อหยิบโทรศัพท์ เปิดแฟลชครับ แล้วไงต่อ
Hey, can anyone hear me?
มีใครได้ยินผมไหมครับ
Stuck.
ผมติด นั่นไง มึงเห็นไหมมีตัวอะไรคานมาอยู่น่ะ
Hello?
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ
Anybody?
มีเด็ก
Call the emergency services!
ใครก็ได้เรียกแผนกฉุกเฉินให้หน่อย แล้วเราพยายามจะแทรกตัวออกไปครับ อ้าว
Oh, fuck, really?
รอบนี้ออกมาได้
This is definitely not my day.
อ๋อ แปลว่าครั้งที่แล้วผมบั๊ก คือผมแทรกตัวแต่ผมออกมาจากลิฟต์ไม่ได้ ผมเลยติดอยู่ในลิฟต์ เฮี้ยมาก แต่รอบนี้ผมออกมาได้แล้วครับ เออเราหยิบโทรศัพท์ออกมาใช้ไม่ได้แล้วด้วยนะ เมื่อกี้กูเห็นเด็ก คานไปแวบๆเลยนะเนี่ย ผ่าน บั๊กมาได้ครับ
Why is my door open? I could have sworn that I closed that.
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมประตูห้องเราเปิดอยู่อ่ะ ฉันสาบานได้ว่าฉันปิดก่อนที่ฉันจะออกมาจากห้องนะ
What the hell?
นั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย
Hey, who's in there?
ใครอยู่ในห้องอ่ะ มีเด็กมารื้อห้องครับ โยนโทรศัพท์ออกมา กดชิฟต์เพื่อวิ่งเหรอ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ใครมาทำอะไรในบ้านวะ ต้องรีบอ้อมไปดูแล้วครับ เฮ้ย
Fuck, they are absolutely insane.
ไอเด็กบ้าพวกนี้เป็นอะไรของมันน่ะ
And I have to call the police.
ต้องโทรเรียกตำรวจแล้วครับ มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
Oh, fuck! My phone's in the elevator shaft. I'm gonna have to call from the neighbor's phone.
อ้าวชิบ หาย มือถือกูตกอยู่ในลิฟต์เหรอเนี่ย แย่แล้วครับ มีเด็กเปรตจากไหนไม่รู้มันมาทำลายห้องเราอ่ะ แต่มือถือเราเมื่อกี้หล่นอยู่ในลิฟต์ครับ ตอนที่เราพยายามแง้มตัวออกมา ทีนี้เราต้อง โทรศัพท์ ไม่ได้เหรอ ต้องไปโทรข้างล่างเหรอ หรือยังไงวะเนี่ย เฮ้ย
What the fuck?
อะไรของแม่งวะเนี่ย มีห้องอื่นเข้าได้ด้วยครับ
Is anyone here?
มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหม โอ้ dark จัดเลยจ้ะ อะไรเนี่ย เราเข้ามาสับมิเตอร์ไฟนะครับ แล้วไฟก็ติดในห้องนี้ แต่นี่มันบ้านใครวะเนี่ย เหมือนเจ้าของบ้านนี้จะเป็น เฮ้ย นี่มันแอบดูในบ้านเราเหรอเนี่ย ทำไมมีเด็กอยู่เต็มเลยครับ เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย ระดับความ อะไรเนี่ย แมงวันเนี้ย เดี๋ยวก่อน บ้านมึงก็สกปรกเหรอ ออกจาก ห้องไปดูข้างนอกบ้างครับ สับแผงไฟทั้งหมดดิ บล็อก โอเพน แต่มันบล็อกอยู่อะแก ทำไงอะ ลิฟต์ก็ตัดถูกป่ะ เพราะว่าเราลงลิฟต์ไม่ได้ เราต้องหาทางลงทางอื่นครับ อันนี้จะเป็นทางลงก็ได้แต่ว่า ปัญหาคือ ไปจากที่นี่ยังไง ด้านนอกก็มีเด็กผีอยู่ด้วย อีห้องนี้ มีอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ดาร์กชิบหาย เปิดไฟครับ อ่า แผงไฟ แต่มันน่าจะเชื่อมกับตรงนั้นป่ะ ไอ ดับเบิลยู พี วาย เชื่อมกันเหรอ ไอ ดับเบิลยู พี วาย หรือต้องหมุนให้ตรงกันวะ ผมว่าเราต้องกลับไปดูรหัสกันน่ะ บนโต๊ะนั่นแหละ เพื่อจะทำให้มันใช้งานได้นะครับ เสือกเป็นภาษารัสเซียด้วยดิ ยังไงวะเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรหันไปทางไหน ดีน อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ทุกครั้งที่หมุนมันจะเปลี่ยนตัวอักษร ก็จะเป็น Open ถูกไหม ต้องเปลี่ยนให้เป็นคำว่า Open แปลว่าสองตัวหลังถูกแล้ว สองตัวหน้าไม่ถูก ใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ puzzle ของมึงสนัด มึงเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ Open เหรอ อันนี้เป็นคำว่าอะไร ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นสับตัวซ้าย โอเค เหมือนเดิมแล้ว O N นี่เป็นตัว O ป่ะ Y O ป่ะ O แล้ว โอเค เปิดแน่ ได้แล้วครับ เก่งมากลูก คุณพี่นัท รีบไปเปิดไอ้ตู้นั้นกันเถอะ อึบ เปิดแล้วครับ พากูไปไหนเนี่ย control เพื่อคานครับ ถ้าเอ้ยเฮียไม่มีเลือดด้วยวะ เชื่อมมาอีกห้องหนึ่งนะครับ คือมันก็เป็นอพาร์ตเมนต์ในโครงสร้างเดียวกันหมดเลยด้วย ก็คือจะมีห้องครัวแล้วก็ติดกับอีกห้องหนึ่งห้องดูทีวี แต่เที่ยงห้านาทีเหรอ ตอนกูอยู่ห้องกูมันสิบโมง ตอนนี้เที่ยง แต่แม่ง dark มากเลยนะเกมเนี้ย มืดชิบหาย ออกได้ไหม เหมือนบ้านนี้จะไม่มีอะไรครับ มีแต่เลือด เลือดมันลากไปไหนวะเนี่ย เลือดมันลากเข้ามาในนี้อ่ะ เปิดแก๊สทิ้งไว้ทำไมเนี่ย บ้านนี้ชอบอยู่มืดๆเหรอ ไปจากที่นี่กันดีกว่า มาหน้าลิฟต์แล้วครับ แต่หน้าลิฟต์มันมีไฟฉายตกและมีรอยเท้าเป็นเลือดอยู่ด้วย มีปืนให้ด้วย ไอสัตว์มียิงปืนด้วยเหรอ เอาแล้ว อะไรวะเนี่ย
My God.
พระเจ้าช่วย
It looks like somebody was killed here.
เหมือนใครบางคนถูกฆ่าที่นี่
Fuck is going on?
เชี่ยเด็กผี เด็กแดกคนเหรอ อย่าส่องตากู
Away from me.
ไปให้พ้นนะ
I don't think it likes the light.
เหมือนมันจะไม่ชอบแสงนะ แต่เรายิงแล้วมันมันก็ไม่ตายนี่ เฮ้ยตายเว้ย เอาหมดแม็กเลยชิบหาย
Hey!
ตัวพวกนี้เกลียดแสงครับ
Hey, answer me!
ตอบกูเดี๋ยว นี้นะ
What the fuck is wrong with you?
มึงจะตอบได้มึงยิงมันตายแล้วอะ เราถามว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
I killed it.
นี่ฉันฆ่ามันเหรอเนี่ย มันคือเด็กไม่ใช่เหรอ แล้วมีเสียงข้างๆครับ เอ้า โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย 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 โอ้โหโคตรเหี้ยเลย แล้วนั่นคือ เอ้ยอะไรเนี่ย จะทิ้งกูอย่างนี้เหรอ อะไรวะ กูควรวิ่งนะไอสัตว์เอาจริง เฮ้ยเฮ้ยเอ้า แต่ผมบังคับไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ย โดนเกี่ยว ขอบคุณที่เล่น นี่คือ demo ครับจบ demo เรียบร้อยแล้วก็คือหลุดโลกไปเลยครับไม่รู้ตัวอะไรไม่น่าจะใช่มนุษย์มันดูเหมือนเอเลี่ยนในเกม The Forest มากเหมือนคนป่ากลายพันธุ์น่ะเหมือนตัวปลาหมึกในเกม Forest เลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าอะไรทำให้มันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเป็นตัวประหลาดได้ขนาดนี้ทั้งๆที่มันก็ ถ้าตามเรื่องตามราวก็คือสังคมมนุษย์ในยุค โซเวียตนะครับ Twin Soul วิญญาณทั้งสองเหรอ โอเคอ่ะขอบคุณก็ขอบคุณ เรียบร้อยครับจบไปอีกหนึ่งเกมสำหรับเกม Twin Soul นะครับ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้อย่าลืมกดไลค์ให้ Nutpinto บ้างนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปแต่ว่าสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในเกมต่อไปครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ